สวัสดีครับกับผมนาย Suwit srikodon นะครับผม วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อวิทยานิพนธ์นะครับผม หัวข้อเรื่อง โอโซนที่ใช้บำบัดน้ำเสียนะครับผม ซึ่งในวิทยานิพนธ์ที่ผมเลือกมานะผมก็ จะเป็นหัวข้อเรื่อง Treating Filtered Final Effluent from the Cape Flats นะครับผม Wastewater Treatment Plant with Ozone นะครับผม and Biological Activated Carbon Filtration to remove pathogen and organic แล้วก็ micropollutant นะครับผม หรือการบำบัดน้ำเสียที่ผ่านการกรองจากโรงบำบัดน้ำเสีย Cape Flats นะครับผมด้วยโอโซน และการกรองคาร์บอนกัมมันต์ทางชีวภาพนะครับผม เพื่อกำจัดเชื้อโรคและสารมลพิษอินทรีย์นะครับผม งั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ในหัวข้อการนำเสนอผมก็จะมีที่มาและความสำคัญวัตถุประสงค์งานวิจัยที่เกี่ยวข้องวิธีการวิจัย ผลการวิจัยและการประเมินผล สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะนะครับ เริ่มในส่วนของที่มาและความสำคัญเลยนะครับผม ทรัพยากรน้ำทั่วไปนะครับผม ขออภัยครับทรัพยากรน้ำทั่วโลกนะผมกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการขยายตัวของอุตสาหกรรมนะครับผมการเติบโตของประชากรและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิด ภาวะขาดแคลนน้ำนะครับผมเมืองแคปทาวน์นะครับผมประเทศแอฟริกาใต้นะครับผมประสบภัยแล้งนะครับผมอย่างรุนแรงในปี 2015 ถึง 2017 นะครับผม ทำให้ต้องแสวงหาแหล่งน้ำสำรองนะครับผมและกระบวนการบำบัดน้ำที่มีประสิทธิภาพนะครับ น้ำทิ้งจากโรงบำบัดน้ำเสียนะครับผมถือเป็นแหล่งน้ำสำรองที่มีศักยภาพนะครับผมแต่ยังมีความเสี่ยงสูงเนื่องจากมีจุลินทรีย์ก่อโรคและสารมลพิษนะครับผมอินทรีย์ขนาดเล็กนะครับผมเป็นปนเปื้อนอยู่นะครับผมเพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้เป็นน้ำดื่มได้นะครับผมกระบวนการบำบัด จึงจำเป็นต้องผ่านหลายขั้นตอนที่ซับซ้อนและมีต้นทุนสูงนะครับผม ซึ่งต้องได้รับการปรับให้เหมาะสมเพื่อให้คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ความสำคัญของการศึกษานะครับผม งานวิจัยนี้มุ่งเน้นศึกษาการใช้โอโซนนะครับผมร่วมกับการกรองผ่านถ่านกัมมันต์แบบชีวภาพนะครับผม เพื่อกำจัดเชื้อโรคและสารมลพิษอินทรีย์ขนาดเล็กนะครับ กระบวนการโอโซนนะครับผม แบกนะครับผมมีข้อดีในการ มีการกำจัดเชื้อโรคและลด ปริมาณสารอินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมแต่มีต้นทุนการดำเนินงานสูงนะครับผมโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและออกซิเจนเหลวนะครับผม การศึกษาเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผมของกระบวนการบำบัด โดยลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับผมโดยไม่ลดประสิทธิภาพในการบำบัดนะครับ ผลลัพธ์ของการศึกษานี้จะช่วยให้เมืองแคปทาวน์นะครับผมและเมืองอื่นๆ ที่เผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำสามารถใช้เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียเพื่อผลิตน้ำดื่มได้อย่างปลอดภัยและคุ้มค่านะครับ ในวิจัยนี้ยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาแนวทางการใช้โอโซนในการบำบัดน้ำเสียในภูมิภาคแอฟริกาใต้นะครับผม ซึ่งยังมีข้อจำกัดด้านข้อมูลและต้นทุนการดำเนินงานนะครับผม ในส่วนของวัตถุประสงค์นะผมหนึ่งเลยนะผมงานวิจัยนี้มีเป้าหมายหลักในการประเมินต้นทุนและประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนร่วมกับถ่านกัมมันต์ชีวภาพนะครับผมภายใต้บริบทโครงการเติมน้ำลงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับผม ในพื้นที่แคปแฟลตนะครับผมโดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะนะครับ2นะผมงานวิจัยนี้นะผมมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนนะครับผมเพื่อลดต้นทุนในขณะที่ยังคงรักษามาตรฐานน้ำดื่มที่ปลอดภัยนะครับผมโดยวิเคราะห์จากหลายปัจจัยนะครับผมรวมถึงต้นทุนประสิทธิภาพการกำจัดสารปนเปื้อนและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ วิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับผมหนึ่งและผมงานวิจัยที่เกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนน้ำและความจำเป็นในการนำกลับมาใช้นะครับผม ศึกษาปัญหาการขาดแคลนน้ำในแอฟริกาใต้นะครับผมและเสนอว่าการบำบัดน้ำเสียเพื่อการนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นแนวทางที่จำเป็นมากเลยนะครับผม ระบุภายในปี 2025 นะครับผมปริมาณการใช้น้ำเพื่อการเกษตรความต้องการน้ำเขตเมืองจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมทำให้ต้องใช้เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม สองนะผมงานวิจัยที่เกี่ยวกับเชื้อโรคในน้ำเสียและผลกระทบต่อสุขภาพนะครับผม ศึกษาเชื้อโรคที่พบในน้ำเสียและจัดหมวดหมู่เป็น 4 กลุ่มได้แก่ไวรัสนะครับผมแล้วก็โปรโตซัวแล้วก็แบคทีเรียพยาธินะครับผม ศึกษาประสิทธิภาพของเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียและพบว่ากระบวนการโอโซนนะครับผมมีประสิทธิภาพสูงในการลดจำนวนเชื้อโรคนะครับผม ค่าไซโท พอลิเดียมได้นะครับผม แล้วก็ค่า แกรเดียได้นะครับผมแล้วก็ค่าไวรัสได้นะครับ3นะผมงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสารมลพิษอินทรีย์ขนาดเล็กนะครับผม ระบุไว้ในโรงบำบัดน้ำเสียทั่วไปไม่สามารถกำจัดสารมลพิษอินทรีย์ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ศึกษาการกำจัดสารมลพิษอินทรีย์และพบว่ากระบวนการดูดซับด้วยถ่านกัมมันต์และกระบวนการโอโซนมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ4นะผมงานวิจัยที่เกี่ยวกับกระบวนการโอโซนนะครับผมศึกษาการกำจัดยาปฏิชีวนะนะครับผมจากน้ำเสียในโรงงานบำบัดแบบนำกลับมาใช้ใหม่นะครับผมพบว่าโอโซน สามารถกำจัดได้มากกว่า 95% นะครับผมพบว่าโอโซนสามารถลดปริมาณสารอินทรีย์และเพิ่มคุณภาพน้ำให้ใกล้เคียงกับ การบำบัดแบบ Reverse Osmosis นะครับผมหรือ RO นะครับผม ศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพของแบคทีเรียพบว่าการเติม โอโซนนะครับผมก่อนเข้าสู่ตัวกรองนะครับผม ทำให้การย่อยสลายอินทรีย์ดีขึ้นนะครับ5นะผมงานวิจัยเกี่ยวกับต้นทุนและการเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนนะครับผมวิเคราะห์ต้นทุนของการใช้โอโซนใน กระบวนการบำบัดน้ำเสียและพบว่าต้นทุนพลังงานและออกซิเจนเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้โอโซน ชีวภาพนะครับผมมีต้นทุนสูงนะครับ ในส่วนของหัวข้อวิธีการวิจัยนะครับผม1เลยนะครับผมการเก็บตัวอย่างและการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนะครับผม สถานศึกษานะครับผมโรงบำบัดน้ำเสียนะครับผม น้ำที่ใช้ศึกษาน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดขั้นที่ 2 และผ่านการกรอง ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อนำกลับมาเติมลงในแหล่งน้ำใต้ดินนะครับผม จุดเก็บตัวอย่างน้ำนะครับผมจุดเก็บตัวอย่างน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองจากโรงบำบัดแคปแฟตนะครับผม แล้วก็ใช้วิธีวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพื่อวัดค่าความเข้มข้นของมลพิษสารอินทรีย์และเชื้อโรคนะครับ2นะครับผมการออกแบบและการประเมินกระบวนการโอโซนนะครับผม เป้าหมายของกระบวนการโอโซนนะครับผมศึกษาค่ามาตรฐานของกระบวนการบำบัดนะครับผมเช่น ค่าความเข้มข้นของโอโซนเวลาสัมผัสและอัตราการกำจัดเชื้อโรคและสารมลพิษนะครับ วิธีประเมินประสิทธิภาพโอโซนนะครับผม ใช้วิธี CT Vol นะครับผมเพื่อวัดประสิทธิภาพการกำจัดเชื้อโรคนะครับผมใช้ตัวชี้วัดโอโซนเพื่อประเมินอัตราการกำจัดสารมลพิษอินทรีย์นะครับผม การจำแนกกลุ่มของสารมลพิษอินทรีย์นะครับผมจัดกลุ่มสารมลพิษอินทรีย์ตามอัตราการเกิดปฏิกิริยากับโอโซนและ อนุมูลไฮดรอกซิลนะครับผม3นะครับผมการคำนวณต้นทุนของกระบวนการโอโซนนะครับผมการเปรียบเทียบจำลองต้นทุนการเพิ่มประสิทธิภาพการต้นทุนนะครับผม ก็4นะครับผมการประเมินความเสี่ยงมลพิษสารอินทรีย์นะครับผมศึกษาความเสี่ยงของสารมลพิษอินทรีย์ก่อนหลังและหลังการบำบัดโอโซนนะครับผม งานวิจัยนี้นะครับผมวิจัยแบบผสมผสานนะครับผมที่รวมทั้งการวิจัยเชิงออกแบบและกรณีศึกษานะครับผมเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนในการบำบัดน้ำเสียที่ผ่านการกรองนะครับผมด้วยมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัด และลดต้นทุนนะครับผมและประเมินความปลอดภัยของน้ำที่ผ่านการบำบัดนะครับ ในส่วนของผลการวิจัยและประเมินผลนะครับผม ก็จะมาดูกันเลยนะผมการเปรียบเทียบอัตราส่วนปริมาณโอโซนต่อสารอินทรีย์รวมโอโซน TOC นะครับผม สำหรับกระบวนการโอโซนนะผมตารางที่ 4-1 นะครับผมด้านล่างนี้นะครับผมแสดง ค่าอัตราส่วนโอโซนที่จำเป็นสำหรับการบรรลุเป้าหมาย การบำบัดแต่ละประเภทนะผมตามระบุใน section 3.4 นะครับผม โดยนำเสนอในรูปแบบของ 3 วิธีหลักนะผมตามที่ระบุในตารางนะผม 3-8 ได้แก่ 1 conservative นะครับผมแล้วก็ CSTR นะครับผมแล้วก็ T10 นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมค่าที่ใช้สำหรับ T10 method ในตาราง 4-1 นะครับผม ได้รับการคำนวณโดยใช้สมการ 3.8 โดย กำหนดให้ค่าความเข้มข้น TOC เข้าอยู่ที่ 9 mg ต่อ L นะครับผม และระยะเวลาสัมผัสโอโซนเชิงไฮดรอลิกนะครับผม อยู่ที่ 15 นาที ซึ่งเป็นกรณีฐานของการศึกษานี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตารางที่ 4-1 นะครับผมอัตราส่วนขนาดยา โอโซนนะผมเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์การรักษาที่กำหนด กับวิธีการประเมิน การยืนยันผลต่างๆ และให้วิธีการเปรียบเทียบในรูปที่ 4.1 นะผมด้านล่างนี้นะผม อัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC นะผม ที่ต้องการสำหรับแต่ละวัตถุประสงค์การรักษาจะถูกเปรียบเทียบในเชิงกราฟิก สำหรับวิธีการประเมินนะผมการยืนยันผลที่แตกต่างกันนะครับ การประเมินประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนนะผมรูปที่ 4.2 นะผมด้านล่างนี้แสดงค่า CT ที่สามารถคำนวณได้ทางทฤษฎีนะผมเมื่อใช้วิธี CSTR นะผม สำหรับการตรวจสอบกระบวนการสมการที่ 2.7 นะผมในช่วง โอโซนติดต่อและอัตราส่วนขนาดยาโอโซนเช่น อัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC นะผมคือ 0.5 1.1 และ 1.7 นะครับผม ผลลัพธ์ใช้ได้กับน้ำที่มีอัตราการเสื่อมสภาพนะผม แสดงสมการ 3.2 นะผมและความต้องการโอโซนทันทีแสดงโดยสมการ 3.1 จากรูปที่ 4.2 นะผมจะเห็นได้ว่าค่า CT ระหว่าง 3.95 มิลลิกรัมมิลต่อลิตรนะครับผมสามารถ ได้รับจากวิธี CSTR นะผมขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของขนาดยาโอโซน ค่า TOC นะครับผม ค่า CT จะสูงขึ้นเมื่ออัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC นะครับผมสูงขึ้น เนื่องจากเมื่อความเข้มข้นของ TOC ที่เข้ามาคงที่นะครับผมการเพิ่มอัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC จะหมายถึงการเพิ่มขนาด ยาโอโซน ซึ่งทำให้โอโซนคงเหลือเพิ่มขึ้นนะผมนอกจากนี้ยังเห็นได้ว่า ผลประโยชน์ของการเพิ่มค่า CT โดยการเพิ่มเวลาในการสัมผัส เริ่มมีแนวโน้มคงที่นะผมเมื่อเวลาการสัมผัสอยู่ที่ช่วง 5-20 นาทีนะผมผลกระทบของการทำให้คงที่นี้นะผมจะเห็นได้ว่าชัดเจนมากขึ้นนะผมที่อัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC ต่ำนะครับ โอโซนต่อ TOC เท่ากับ 0.5 นะผมมากกว่าอัตราส่วนขนาดยา โอโซนต่อ TOC สูงนะผม โอโซนต่อ TOC เท่ากับ 1.7 นะครับผมดังตารางนี้เลยนะผมก็จะเป็นกราฟครับผมกราฟนี้นะผมยิ่งไปกว่านั้นนะผมรูปที่ 4.3 ด้านล่างนี้นะผมแสดงถึงค่า CT ที่สามารถคำนวณได้นะผม เมื่อได้ใช้วิธี T10 นะผมสำหรับการตรวจสอบกระบวนการนะผม ในช่วงโอโซนติดต่อและอัตราส่วนขนาดยาโอโซนนะผมเช่นอัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC คือ 0.5 1.1 และ 1.7 ผลลัพธ์ที่ใช้ได้นะครับผม จากรูปที่ 4.2 และ 4.3 นะครับผมก็สามารถเห็นได้ว่าเมื่อใช้วิธี T10 โดยมีเครื่องวัด โอโซนคงเหลือ 1 ตัวนะผมค่า CT ที่ทำนายได้จะต่ำกว่ามาก นะครับผมเมื่อเทียบกับการใช้วิธี CSTR นะครับผมสำหรับค่า CT นะผม เดียวกันนะผมของวิธี CSTR นะผมอัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC นะผม ที่ต้องการจะสูงกว่ามากนะครับผม จะต้องการอัตราส่วนขนาดยา โอโซนต่อ TOC ที่สูงกว่ามากนะผมซึ่งส่งผลให้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับผม เนื่องจากอัตราส่วนขนาดยาโอโซนต่อ TOC ที่สูงขึ้นสำหรับค่า CT เดียวกันนะผม ทำให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์การรักษาอื่นๆนะผมเช่น การออกซิเดชันของมลพิษนะครับผมอินทรีย์ขนาดเล็กในกลุ่มสูงๆได้มากขึ้นนะผม โดยการใช้วิธี T10 ตามที่เห็นได้จากตาราง 4-1 นะครับผม ก็จะมาสรุปผลไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจาก หนึ่งนะครับผมประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนนะครับผมในการกำจัดเชื้อโรคและสารมลพิษอินทรีย์นะครับผม การศึกษาใช้ 2 วิธีหลักนะครับผมการใช้ วิเคราะห์ประสิทธิภาพการบำบัดได้แก่ T10 Method CSTR นะครับผมเวลาสัมผัสยาวขึ้นแต่ใช้โอโซนน้อยกว่านะผมสำหรับ T10 เน้นเวลาสัมผัสสั้นแต่ต้องใช้ปริมาณโอโซนสูงนะครับผม ผลการทดสอบพบว่านะครับสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ 2-4 log และ เกลียเดียนะครับผมได้ 1-3 log นะครับผมภายใน 5-7 นาที CSTR และ 5 นาที T10 นะครับผมสามารถกำจัด ไซโทโพลาเดียมได้ 1-3 log ภายใน 6-13 นาทีนะครับผม T10 และ 8-18 นาที CSTR นะครับผมขึ้นอยู่กับเป้าหมายการบำบัดนะครับ การวิเคราะห์ความเสี่ยงของมลพิษสารอินทรีย์ขนาดเล็กนะครับผมกระบวนการโอโซนสามารถกำจัดได้มากกว่า 87% นะครับผมของสารมลพิษนะครับผมอินทรีย์ในน้ำเสียสูงสุดท้ายของ CAPFAB WWTW นะครับผม ลดระดับความเสี่ยงจาก Medium Risk กลายเป็น Low Risk นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับผม ในไนโตรโซเดียมไทรามีนนะครับผมหรือว่า NDMA นะครับผมยังคงอยู่ในระดับความเสี่ยงปานกลางนะครับผมและต้องใช้กระบวนการ UV Advanced Oxidation เพิ่มเติมนะครับผม2นะผมต้นทุนของกระบวนการโอโซนนะผม ต้นทุนของกระบวนการโอโซนขึ้นอยู่กับ 1เลยนะผมค่าใช้จ่ายการลงทุน 2 ค่าใช้จ่ายการดำเนินงานและบำรุงรักษานะครับผม การเปรียบเทียบแบบจำลองต้นทุนระหว่างแอฟริกาใต้และสหรัฐอเมริกาพบว่าแบบจำลองต้นทุนของแอฟริกาใต้นะผมต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริงเล็กน้อยนะผมแบบจำลองต้นทุนของสหรัฐอเมริกานะผมสูงกว่าต้นทุนที่แท้จริง 6-7% นะครับ ค่าต้นทุนการบำบัดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่อยู่เวลาสัมผัส 5-7 นาทีตาม CSTR และ 5 นาทีตาม T10 นะครับ 3 นะผมการเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซน BAC นะครับผม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัด โดยลดต้นทุนพบว่าหากใช้ T10 Method ก็จะได้เป็นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์หลายอย่างพร้อมกันนะผมแต่มีต้นทุนสูงกว่านะผม หากใช้ CSTR Method นะผมก็จะได้เป็นใช้ปริมาณโอโซนต่ำกว่า และต้นทุนต่ำกว่า แต่ครอบคลุมวัตถุประสงค์ ได้น้อยกว่านะครับ กระบวนการนี้นะผมสามารถออกแบบให้เหมาะสมได้นะผม1นะผมเลือกเป้าหมายการบำบัด ที่ต้องการอย่างแม่นยำนะผม2นะผมใช้วิธีการตรวจสอบที่เหมาะสมเช่น T10 สำหรับการบำบัด หลายเป้าหมายนะผมหรือ CSTR สำหรับการบำบัดเฉพาะจุดนะครับผม กำหนดเวลาสัมผัสโอโซนที่เหมาะสมที่สุดนะผมเพื่อลดต้นทุนตลอดอายุการใช้งานนะครับผม4นะผมการประเมินความเสี่ยงด้านคุณภาพน้ำนะผมการวิเคราะห์ความเสี่ยงพบว่ากระบวนการโอโซนสามารถลดความเสี่ยงของสารมลพิษอินทรีย์ได้มากกว่า 87% นะผมกระบวนการโอโซนสามารถลด สารมลพิษอินทรีย์ขนาดเล็กในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงลงไปสู่มาตรฐานที่ยอมรับได้นะผมอย่างไรก็ตามนะผมการกำจัด NDMA นะผมยังไม่สมบูรณ์นะผมและต้องมีการใช้ UV Advanced Oxidation เพิ่มเติมนะผม มาดูกันในที่สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะนะผมในส่วนของสรุปผลการวิจัยนะผมกระบวนการโอโซน BAC นะผมสามารถกำจัดเชื้อโรคและสารมลพิษอินทรีย์ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพนะผมกระบวนการนี้มีศักยภาพ ในการผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพสูง กว่ากระบวนการ Reverse Osmosis หรือ RO นะผมโดยไม่ก่อให้เกิดของเสียจากกระบวนการกรองนะผมอย่างไรก็ตามนะผมการใช้โอโซนในการฆ่าเชื้อและออกซิไดซ์สารมลพิษ ต้องการพลังงานสูงนะผมและอาจเพิ่มต้นทุนการผลิตน้ำนะผม2นะผมการประเมินต้นทุนและประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซน BAC นะผมเปรียบเทียบ 3 วิธีนะผม ประเมินประสิทธิภาพ พบว่า CSTR Method นะผมใช้ต้นทุนที่ต่ำสุดนะผมแต่มีข้อจำกัดด้านการบำบัดมลพิษบางชนิดนะผม T10 Method นะผมสามารถบรรลุวัตถุประสงค์หลายอย่างพร้อมกันนะผมแต่มีต้นทุนสูงนะผม Conservative Method นะผมเหมาะสำหรับการกำจัด ไซโทโพเดียมนะผม แต่มีต้นทุนสูงสุดนะผมกระบวนการโอโซน BAC สามารถลดความเสี่ยงของสารมลพิษอินทรีย์ได้มากกว่า 87% นะผมทำให้ระดับความเสี่ยงลดลง Medium Risk กลายเป็น Low Risk นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับผม NDMA นะครับผม ยังคงอยู่ในระดับความเสี่ยงปานกลางนะครับผมและต้องใช้กระบวนการ UV Advanced Oxidation เพิ่มเติมนะครับ3นะผมเวลาสัมผัสโอโซนที่เหมาะสมนะครับเวลาสัมผัสโอโซนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฆ่าเชื้อไวรัสและ Gradient นะผมคือ 5-7 นาทีนะครับผม CSTR และ 5 นาทีคือ T10 นะครับผมเวลาสัมผัสโอโซนที่เหมาะสมสำหรับ ไซโทโพลิเดียมนะผมคือ 8-18 นาทีนะผม CSTR และ 6-13 นาที T10 นะครับผม เวลา สัมผัสโอโซนที่เหมาะสมนี้นะผมช่วยลดต้นทุนตลอดอายุการใช้งานนะครับผมได้สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับผม1เลยนะผมการเลือกวิธีการประเมินที่เหมาะสมนะครับผมหากต้องการบำบัดเชื้อโรคและสารมลพิษอินทรีย์หลายชนิดนะผม T10 Method เหมาะสมกว่านะครับผม หากต้องการลดต้นทุนในการใช้โอโซนนะผม CSTR Method เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการโอโซนแล้วก็ BAC นะครับผม ปรับปริมาณโอโซนให้เหมาะสมกับชนิดของสารปนเปื้อนนะผมใช้ CT Wall นะผมเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการบำบัดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะผม3นะผม การบูรณาการเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะผมใช้ UV Advanced Oxidation เพื่อกำจัด NDMA นะผมที่เหลืออยู่ในน้ำนะผมพิจารณาการใช้ถ่านกัมมันต์ที่มีอัตราการดูดซับสูงขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดสารมลพิษนะครับผม4นะผมการปรับปรุงต้นทุนและการดำเนินงานนะผมวิเคราะห์แบบจำลองต้นทุนเพิ่มเติมนะผมเพื่อเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างโมเดลของประเทศต่างๆนะครับผม ศึกษาแนวทางในการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและออกซิเจนเหลวนะครับผมเพื่อให้กระบวนการโอโซน BAC มีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์มากขึ้นนะครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ